สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้พามาดูบ้านสไตล์โมเดิร์นอีกหนึ่งหลังนะครับ ตามที่เห็นครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เห็นแล้วยังรู้สึกแบบชอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีคนสนใจแวะเข้ามาดูเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เพิ่งขึ้นบ้านเสร็จไปเมื่อประมาณวันที่ 28 ที่ผ่านมาเห็นไหมครับ อุปกรณ์ก็ยังคงเก็บอยู่ยังไม่ได้เสร็จเท่าไหร่นะครับ นี่เลย แล้วก็ในขณะที่ถ่ายทำก็อาจจะมีเสียงรถแมคโครรถขนดินเยอะนะครับ เพราะช่วงนี้เขาขนดินในการที่จะถมบ้านกันเยอะ นี่ครับ ดูสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยพาทุกคนได้มาดูกัน อีกหนึ่งหลังครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูแล้วก็สอบถามรายละเอียดเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่า บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านก็จะเป็นช่างด้วยนะครับ รับเหมาได้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปถามดูรายละเอียดข้างในว่าเป็น กว้างยาวเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ จะไปสอบถามกับเจ้าของบ้านกันเลยนะครับ เจ้าของบ้านอยู่พอดีเมื่อกี้ได้คุยเบื้องต้นแล้วขออนุญาตท่านได้ ถ่ายทำนะครับ ท่านก็อนุญาตนะครับ ขอสอบถามเจ้าของบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อคุณอะไรครับผม
ศักดิ์นรินทร์ครับ
คุณศักดิ์นรินทร์
ครับ
พูดภาษาลาวเนาะ
ครับ
เป็นคนที่ไหนครับผม
คน สุรินทร์ครับครับ
คนสุรินทร์เนาะเห็นว่าไปรับเหมาแต่ก่อนก็อยู่อุบลด้วย
ครับ
พูดลาวได้นะครับ รับเหมาต่างจังหวัดด้วยไหมครับ
รับครับรับ
โซนจังหวัดไหนบ้างครับผม
ไปทุกจังหวัดครับถ้ามีงานครับผม
ไปทุกจังหวัดหันมีหมองไหนก็ได้มันครับ
ครับผม
บ้านหลังนี้นี่ขนาดจักห้องนอนจักห้องน้ำครับผม
สองห้องนอนห้องน้ำครับผม
สองห้องนอนสองห้องน้ำครับสองห้องนอนสองห้องน้ำ
ครับ
นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับบ้านหลังนี้ ถ้ารับเหมา
ร้านนิดๆครับร้านนิดๆครับผมครับ
ล้านนิดๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามความกว้างความยาวได้ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านเนาะ
ได้ครับ ครับผม
เพราะว่าบ้านหลังนี้แปลนมันอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ
10 คูณ 10 เมตรครับ
10 คูณ 10 เมตรนะครับ ประมาณล้านกว่าบาท
ครับ
พร้อมอยู่นะครับเบ็ดเสร็จเลย
พร้อมอยู่ครับเป็นเสร็จเลยครับ
มีอะไรบ้างครับที่บอกว่าล้านกว่าบาท
ได้ทุกอย่าง
คือระบบไฟเนาะระบบไฟห้อง
ระบบไฟระบบฝ้าครับพวกปีเนียมกระจกนี้ครับ
นอน ฝ้าอลูมิเนียมแต่ถ้าเป็นพวกผ้าม่านติดเองไหมครับหรือไงฮะ
ถ้ามันต้องเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกครับครับผม
ผ้าม่านของติดเอง อ๋อคือมันต้องคุยให้ชัดเจนเนาะบางคนจะได้อ๋อมันเป็นเท่าไหร่ยังไงพวกแอร์ก็ติดเอง
ครับผม ครับครับ ครับ
ก็จะมีบ้านแล้วก็สุขภัณฑ์แล้วก็ระบบไฟ
ครับสีอย่างนี้นะครับ
สีใช่หมดเลยแล้วแต่เจ้าของจะเลือกด้วย
ครับผม
นี่คือบ้านหลังนี้เจ้าอันนี้เบอร์โทรช่างเบอร์อะไรครับผม
093ครับ
093
319ครับ
319
2737ครับ
2737 เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างวิดีโอถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินดูรอบๆบ้านก่อนนะครับช่างอะไรนะครับ
ช่างเจี๊ยบก็ได้ครับเขียน ช่างเจี๊ยบครับ
ช่างเจี๊ยบ
ครับผมช่างเจี๊ยบเฉยๆนะครับชื่อเล่นครับ
ช่างเจี๊ยบช่างเจี๊ยบ ช่างเจี๊ยบชื่อเล่นนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอครับ
ครับผม
ตอนนี้ขออนุญาตเดินดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ
ครับผมครับครับตามสบายเลยครับ
เจอเจ้าของบ้านที่เป็นช่างด้วยนะครับ เดี๋ยว นี่ฮะเรามาดูกันหน่อย <laughs> แถวนี้พูดภาษาอะไรกันครับหรือภาษาลาวหรือภาษาเขมรครับ
เขมรคนลาวครับ
เขมรบนลาวผมนี่ลาวอย่างเดียวเลย
ครับแล้วแต่หมู่บ้านครับ
ผมเขมรไม่ได้แต่แฟนผมนี่พูดเขมร สังขะนี่เขมรทีนี้เรามาดูรอบๆบ้านครับอันนี้คือบริเวณด้านหน้าบ้าน10 คูณ 10 เมตรโดยประมาณนะครับอยู่ที่ล้านนิดๆนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเบอร์โทรไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ครับ เจ้าของบ้านบอกว่าคนเข้ามาดูเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นผมผมก็อยากจะมาดูเหมือนกันเพราะว่าแบบบ้านค่อนข้างจะสวยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ทรงสมัยใหม่เลยนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำครับผม10 คูณ 10 เมตรเดี๋ยวเดินไปดูบริเวณด้านหลังครับ เป็นแบบนี้ครับ ด้านหลัง สีเทาคาดขาวก็จะเป็น อะไรที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ครับ เป็นประมาณนี้ครับ งั้นนี่คือบริเวณด้านหลังครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะครับผม อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลย ด้านหลังออกทรงโซนนี้ครับผม นี่ครับ ก็อย่างที่อธิบายไปครับว่าเพิ่งจะขึ้นบ้านใหม่เสร็จ นะครับเดี๋ยว มาดูด้านนี้นะครับ เดินดูเรื่อยๆครับพาทุกคนไปมาดูบ้านสวยๆเพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจที่จะสร้างบ้านนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้าง นี่ครับ เป็นประมาณนี้ครับ ดูดีกันเลยทีเดียวนะครับ ห้องนอน2ห้องนอน แล้วก็จะมี2ห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือบริเวณห้องครัว เดี๋ยวจะขออนุญาตเจ้าของบ้านลองเข้าไปดูคร่าวๆด้านในครับเพราะว่าเห็นคนอยู่กันเยอะนะครับเกรงใจเขา จะลองดู ขออนุญาตดูข้างในคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับผม
ขออนุญาตดูข้างในคร่าวๆนิดนึงครับผม
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคร่าวๆนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคร่าวๆด้านในฮะว่าเป็นยังไง
เข้าด้านใน
โปรโมทเข้าข้างในได้เลยพี่ตามสบายเดี๋ยวเปิดไฟให้ก็ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะดูเดี๋ยว จะโปรโมทให้กับเจ้าของบ้านนะครับซึ่งเป็นช่างด้วยนะครับเผื่อมีงานเข้าปังๆนะฮะ เผื่อมีคนสนใจแบบบ้าน
ไม่ได้
อันนี้เข้ามาปุ๊บ
พี่แค่ไหน
ตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำตัวนี้ดีกว่าพี่ตัวนี้มันเป็นห้องเล็กตัวนี้
อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงห้องน้ำตัวนี้ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
2 เมตรคูณ2 เมตร 50ครับ
2 เมตรคูณ2 เมตร 50
ครับ
ฝั่งนั้นนี้เป็นห้องครัว
ครัวครับผม
เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนี้ครับเป็นห้องครัว นี่ครับห้องครัวเป็นแบบนี้ครับ ห้องครัวบ้านนี้จะได้เตาแก๊สด้วยไหมครับหรือไงครับหรือว่า
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
option ไม่ได้แต่พวก sink พวกอะไรนี้ทำให้อยู่ครับ
พวกซิงค์พวกนี้ทำให้หมด
ครับครับ
แล้วไอตัวดูดควันล่ะครับ
ไม่ตัวนี้จะมากับ option ตัวนี้ครับทีแรกแต่ตัวนี้ไม่ได้แถมพี่
ไม่ได้แถมให้แต่ถ้าอยากจะได้ก็คุยกับ
ครับ ได้ครับเพิ่มเติมได้ครับผม
ช่างได้ได้เนาะเอาเพิ่มเติมได้ซึ่งแล้วแต่เราจะตกลงกันเนาะ
ครับผม
เป็นประมาณนี้
ครับ
กับเบื้องพวกนี้เลือกสีได้ไหมครับ
เลือกได้ครับเปลี่ยนโทนได้ทุกอย่างครับ
เปลี่ยนโทนได้ทุกอย่างแล้วแต่ความพอใจของเจ้าของบ้านเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้เป็นทายาทของช่างหรือเปล่าเนี่ย
สาวครับ
<laughs> ลูกสาวนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นประมาณนี้ นะครับ ด้านนู้นด้านใน
เดี๋ยวเลยครับ
ฝั่งด้านนู้นนี่เป็นอ๋อมีห้องน้ำ
เป็นห้องนอนครับฝั่งนี้มีห้องน้ำพี่โฟโลก
นะครับ ทางด้านนี้เนาะ ด้านนี้ครับ2ห้องนอนใช่ไหมครับ
ครับผม
ฝั่งนี้เป็นห้องนอน
พี่โชเอามาก่อนลูก
ห้องนอนนี้ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
ไม่ 3 เมตรคูณ4 เมตรครับ
ขออนุญาตเข้าไปดูในห้องนอนก่อนนะครับ
ยังไม่ได้ตกแต่งห้องเลยครับ
รู้สึกว่าจะรบกวนเจ้าของบ้านจังเลยขออนุญาตนะครับนี่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ห้องนอน3 คูณ 4 เมตรใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ข้างบนฝ้าสวยเลยครับ นี่เลยงานละเอียดนะครับเรียบร้อย นะครับก็อย่างที่อธิบายไปครับว่าช่างบอกว่าไม่ได้รวมผ้าม่านถ้าเกิดว่าอยากจะได้ผ้าม่าน ก็ต้องมีราคาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเนี่ยเป็นผ้าม่านแบบนี้แล้วก็สีของผ้าม่านก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนส่วนปลั๊กไฟก็คุยกันได้ว่าจะต้องอยู่ในจุดไหน
ครับ
อยากจะวางทีวีไว้ตรงไหนดึงสายไฟไว้ติดแอร์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องบอกช่างไว้นี่ครับโอ้
ครับต้องเตรียมมาครับ
นี่ถ้าพอเปิดผ้าม่านออกห้องก็จะสวยกว้างประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เอาตรงนี้เป็นประตูเปิดได้ด้วยเหรอครับ
เปิดได้ครับ
เอาเปิดได้อีกอ๋อนี่ครับ
เปิดได้ครับตอนนี้
ห้องตรงนี้ก็เปิดประตูด้านหน้าออกไปอีกได้ นี่ครับโอ้ เปิดออกมาอีกได้อีกนะครับ นี่ครับเข้าได้หลายทางเนี่ยครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บ ฝั่งด้านนี้ก็เปิดได้ ห้องขนาดนี้คือ3 คูณ 4หรือ4 คูณ 4ครับ
3 คูณ 4 เมตรครับ
3 คูณ 4 เมตรนะครับอันนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ อันนี้เป็นห้องใหญ่ห้องนอนห้องใหญ่ นะครับ
ที่
สีก็แล้วแต่เจ้าของบ้านจะเลือกได้นะครับว่าเราต้องการที่จะเลือกเป็นโทนสีครีมหรือว่าเป็นโทนสีชมพูหรือสีขาวและสีฟ้าประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านนู้นครับ ฝั่งด้านนี้ก็เท่ากันไหมครับขนาดห้องนอนด้านนี้
ครับเท่ากันสองห้อง
ห้องนี้ก็เท่ากันนะครับรูปแบบก็เหมือนกันนะครับโอ้อันนี้เป็นด้านมีดาวด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ร้านต้นๆนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือถ้าจะซื้อแบบบ้านนี้ ช่างขายแบบบ้านไหมครับ
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่ใช่ไหมครับ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะว่าราคาเท่าไหร่ยังไง
ครับครับผม ครับ
ทั้งขายทั้งแบบบ้านแล้วก็รับทั้งสร้างบ้านเหมาด้วย
ครับแล้วถ้าแบบมีแบบหรือจะแก้แบบตามแบบก็ได้ครับออกแบบดีไซน์ให้ช่วยได้เลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าจะสร้างบ้านมีแบบแล้ว
คำแนะนำ ครับก็คืออยากได้แต่งเติมตรงไหนแก้แบบตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะมีคำแนะนำมีอะไรให้ได้เลยครับ
ได้ด้วย ช่างสามารถที่จะให้คำแนะนำได้ด้วย
ครับ
ห้องน้ำทีนี้ช่างอธิบายห้องน้ำหน่อยครับเป็นยังไงกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
อันนี้2 เมตรคูณ2 เมตร 50ครับ 3 เมตร 3 เมตรคูณ2
2 เมตรคูณ
เมตร 50
3 เมตรคูณ2 เมตร 50พร้อมสุขภัณฑ์เพียบพร้อมใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่เลย
option นี้เลยก็ได้ครับ
ออปชั่นนี้เลยนะครับโอ้หรูนะครับเนี่ย นี่ครับภายในคล้ายๆกับโรงแรมนะครับถ้าเกิดว่าเคยไปโรงแรมก็จะเห็นประมาณนี้ 2.5 คูณ 3 เมตร
ครับผม
โดยประมาณนะครับ
ครับประมาณ
อันนี้ก็จะตีกระเบื้องปูกระเบื้องตั้งแต่ด้านล่างจนกระทั่งข้างบนเลยนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้ หรูเลยนะครับสวยงาม นะครับตามที่เห็น โอเคเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนย้อนออกไปดูบริเวณด้านนอกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ ลมเย็นสบายมาก นะครับบ้านหลังนี้เห็นเจ้าของบ้านบอกว่าคนเข้ามาดูเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับมาดูด้านนอกอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นประมาณนี้เลยครับ นี่เลยสวยงามครับผม ลมพัดเย็นๆนะครับร้านต้นๆนะครับถ้าสนใจไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับกับช่างเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวผมจะลง รายละเอียดเบอร์โทรไว้ ด้านล่าง วิดีโอนะครับโอเค นะครับขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับ